สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินคนชอบปลูกค่ะ วันนี้แม่เพลินไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ แต่แม่เพลินจะมาพาเพื่อนๆชมสวนผักหน้าบ้านเล็ก ๆ ของแม่เพลินค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก เวลาแม่เพลินปลูกก็บางอย่างก็ปลูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะ เดี๋ยววันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าแม่เพลินปลูกอะไรบ้างนะ นี่จะเริ่มต้นแรกนี่มะอึกนะคะ เนี่ยมะอึกเนี่ยแม่เพลินปลูกได้ น่าจะประมาณเดือน2 เดือนเลยนะวันนั้นแม่เพลินเคยทำคลิปค่ะเนี่ยวิธีปลูกมะอึกเนี่ย ตอนนี้เขากำลังติดลูกแล้วนะคะ เนี่ยโอ้ยมีหนามด้วย เนี่ยกำลังติดลูกแล้วนะใกล้จะได้กินแล้วนะ มะอึกนี้แม่เพลินปลูกเอาไว้ก็ได้หลายต้นอยู่นะ ประมาณน่าจะ3-4 ต้นอยู่ค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องรอกินตอนที่เนี่ยค่ะ ลูกของเขาเนี่ยเหลืองๆเนี่ยเอาไปใส่น้ำพริกได้ แทนมะนาวแทนมะม่วงได้ค่ะนี่เป็นน้ำพริกมะอึกอร่อยนะ นี่บ้านแม่เพลินเขากินประจำเนี่ย ต้องรอให้เขาเหลืองก่อนแล้วเราจะเก็บนะคะนี่ตอนนี้เขากำลังสวย แต่ว่า มะอึกนี่ต้องระวังนะคะ มีหนาม แต่และต้นต่อมาที่แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาดูนะนี่แม่เพลินก็ปลูกถั่วฝักยาวไว้ด้วยค่ะนี่ ตอนนี้กำลังเริ่ม ติดฝักเล็กๆนี่ก็ติดฝักเล็กๆเขาไม่ได้ดกนะคะ เนี่ยแต่แม่เพลินก็เก็บกินได้เรื่อยแม่เพลินปลูกอยู่หน้าบ้านนี่ค่ะปลูกอยู่ในกระถาง กระถางนี้แม่เพลินปลูกประมาณน่าจะ3 ต้น ใช่3 ต้นเนี่ย แล้วก็ทำค้าง ก็ได้กินอยู่ค่ะเราไม่ได้เอากินเยอะนะเรากินอยู่ในครัวเรือน เวลาทำผัดเผ็ด หมูอะไรเนี่ยแม่เพลินก็เก็บไปที2-3 ฝักก็ได้แล้วค่ะจานนึงนี่ นะคะ แล้วนี่เดี๋ยวแม่เพลินพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะ นี่แตงกวา นี่แม่เพลินปลูก ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่แม่เพลินปลูกหลายวันแล้วแต่ว่าวันนั้นไม่ได้ทำคลิป นี่ แล้วก็ เขาเริ่มเลื้อยค่ะแม่เพลินก็เลยเด็ดยอด เขาไม่ให้เขาเลื้อยแม่เพลินจะให้เขา แตกเป็นสองยอด จะให้เขาแตกเป็นสองยอดเพราะถ้าเราไม่เด็ดนะบางทีเขาก็เป็นยอดเดียวกับยาวไปเรื่อยๆเนี่ย นี่มันเป็นแตงกวาพันธุ์อะไรแม่เพลินจำไม่ได้แล้ว นี่แม่เพลินปลูกไว้ประมาณ กี่ถุงอะ6 ถุง นี่แล้วก็ทำค้าง ไม่มาตรฐานของแม่เพลินเล็กๆเดี๋ยวเวลาเขาเริ่มเลื้อยเนี่ยแม่เพลินก็จะแต่งทำใหม่นะนี่ก็ทำชั่วคราวไปก่อน ให้เขาอยู่ เผื่อเขาเริ่มเลื้อยเดี๋ยวพอเขาจะออกหนวดเนี่ยค่ะหนวดก็จะจับเนี่ยค่ะเนี่ย ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะแม่เพลินไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะบางครั้งก็ปลูกแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าร้อนค่ะเนี่ย เดี๋ยว ไปดู กะหล่ำปลีของแม่เพลินนะคะหนูแม่เพลินมีกะหล่ำปลีเหลืออยู่4 ต้น เหลืออยู่สี่หลุมหลังจากตอนนั้นที่แม่เพลินปลูกกำลังสวยๆแล้วก็โดน หนอนกินนี่ค่ะนี่เมื่อเช้าแม่เพลินได้ขี้วัวมา ได้ขี้วัวมาแม่เพลินก็เลยเอามาตากแดดไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าเป็นขี้วัวใหม่ๆเลยเดี๋ยวเรา เอาไปใส่ต้นไม้เลยจะทำให้เขาเหี่ยวได้นะคะแม่เพลินก็เลยจะมาตากแดดเอาไว้ให้เขาแห้งหน่อยนะนี่ซื้อสอบหนึ่ง60 บาทนะคะเนี่ย นี่กะหล่ำปีแม่เพลินเนี่ย เริ่มจะห่อแล้วนะ นี่ เริ่มจะห่อแล้วหัวเล็กตรงกลางนี่เริ่มจะห่อแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินอยู่ค่ะเนี่ยหลังจากที่หนอนกินรอดตายมาได้4 ต้น นี่วันนี้ก็เริ่มห่อแล้วอันนี้ก็น่าจะเริ่มกิน นี่ถ้ากินก็กินได้แล้วนะถ้าตัดไป และในรังโฟมนั้นแม่เพลินปลูกผักบุ้งอยู่หน่อยนึง เมื่อวานก็เก็บไปแกงส้มได้แล้วค่ะเอาผักหลายๆอย่างบ้านเรานะถั่วมั่งแตงกวามั่งแล้วก็เอาไปแกงส้มผักรวมแม่เพลินก็เก็บไปแล้วนะคะ เก็บไปได้สักทีแกงเลยนะแล้วก็ต้องเลี้ยงใหม่ ส่วนนี้ค่ะนี่มะอึกอีกต้นหนึ่งที่แม่เพลินปลูกไว้เห็นไหม ต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ ต้นนี้ก็กำลังสวยเหมือนกันนี่ค่ะ นี่ปลูกอยู่ 3-4 ต้นมะอึกนี่เดี๋ยวถ้าเป็นเยอะๆก็กินไม่หมดเหมือนกันนะคะแล้วก็นี่พริก ตอนนี้พริกบ้านแม่เพลินนะขาดแคลนนะ ต้นเก่าๆตายหมดแล้ว เดี๋ยวต้นนี้อยู่แล้วก็พริกขี้หนูมีอยู่ประมาณต้น2 ต้นเดี๋ยวก็จะปลูกเพิ่มค่ะ นี่เดี๋ยวแม่เพลินให้เพื่อนๆดูพริกเนี่ยค่ะนี่ไม่รู้พริกอะไรนี่แม่เพลินว่าไม่ใช่พริกขี้หนูนะนี่น้องออมถ่ายดูนี่ที่ดอกใหญ่ๆเห็นไหม เป็นพริกพันธุ์อะไรน่าจะเป็นพันธุ์จินดาไหมอ่ะ
ไม่ก็พริกชี้ฟ้าหรือเปล่าเห็นชี้ฟ้าเลย
ชี้ฟ้าแต่ว่าถ้าชี้ฟ้ามันจะดอกใหญ่กว่านี้นะ ตอนเขียนในซองอ่ะมันไม่ใช่พริกชี้ฟ้านะมันเขียนว่าอะไรนะพริกขี้หนู อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ทำไมดอกใหญ่ แต่ถ้าดอกใหญ่ขนาดนี้นะแล้วเป็นพริกแห้งนะแดงๆอ่ะมันเหมือนกับพริกจินดานะพริกที่ป้าทำน้ำจิ้มอ่ะดอกใหญ่ๆอ่ะแต่แม่เพลินต้องรอดูก่อนว่าเวลาเขาแดงอ่ะเขาจะร่วงไหมหรือว่าเขาจะไม่ร่วงก็ลองดูก่อน เดี๋ยวจะปลูกพริกขี้หนูเพิ่ม ค่ะเดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไปดูตรงฝั่งหน้าบ้านอีกมุมนึงนะคะที่แม่เพลินปลูกผักสวนครัวเอาไว้นะคะไปกันเลยจ้า ค่ะแล้วก็นี่เป็นต้น มะตูมแขกหรือมะตูมซาอุนะคะเนี่ยหนอนก็ชอบกินเหมือนกันนะ มะตูมแขกเนี่ยอร่อยนะคะเนี่ยเอากินกับ ลาบกินกับน้ำตกนะคะเนี่ยอร่อยมากหรือว่ากินกับขนมจีนก็ได้นี่เห็นไหมตอนนั้นแม่เพลินซื้อมาปลูกอ่ะ ต้นนิดเดียวเองนะต้น10 บาทเล็กๆอ่ะที่น้องออมสั่งมาน่ะ นี่ตอนนี้ต้นใหญ่เนี่ยนี่แม่เพลินว่าก็น่าจะลงดินเลยนะเนี่ยรากเขาเนี่ย แต่ก็อยู่ในกระถางเล็กๆเองนะคะเนี่ย แล้วก็ต้นเนี้ยตอนได้นะก็ไม่ใช่ตอนเอาไปปักชำได้นะคะถ้าต้องการขยายพันธุ์นะเอาไปปักชำ กลิ่นก็ออกเปรี้ยวๆนะนี่แม่เพลินนั่งใกล้ๆเนี่ยแม่เพลินได้กลิ่นเลยนะกลิ่นเหมือนกับ ยอดมะกอกอะแต่นี่เขาไม่ใช่มะกอกนะ เขาเรียกมะตูมแขกแต่กลิ่นเหมือนกันเลยคือออกเปรี้ยว
ดอกเริ่มออกแล้ว
ๆน่าแม่เพลินว่าถ้างั้นแม่เพลินก็ต้องตัด เพราะว่าไม่งั้นกลัวเขาแก่นะตัดแล้วก็ไปปักชำ แต่ว่าถ้าไปขยายพันธุ์เยอะๆเราก็ไม่รู้เอาไปไหนนะ เพราะนี่มีต้นเดียวก็ไม่ค่อยได้เก็บกิน เพราะบางครั้งเวลากินลาบกิน อะไรนี่ก็ลืม มาเก็บ ค่ะแล้วในกระถางนี่ข้างๆนี่เป็นต้นกระท่อมนะคะเนี่ยกระท่อมนี่ เดี๋ยวแม่เพลินจะให้ดูที่แม่เพลินเด็ดเขาวันก่อนก็เป็นยอดเดียวแล้วแม่เพลินเด็ดใช่ไหมเขาก็จะแตกออกมาเป็น2กิ่งนะคะแล้วแม่เพลินก็เด็ดรอบ2นี่เห็นไหม กลายเป็นนี่ออกมาเป็น2ยอดแล้วนะนี่เป็นของนี่2ยอดฝั่งนี้ต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เป็น2ยอด ตอนนี้เขาก็จะเป็น4ยอดแล้วนะคะนี่คือการที่เรา ต้องการทำให้กระท่อมของเราเป็นพุ่ม เดี๋ยวพอก็โตอีกสักระยะหนึ่งนะแม่เพลินก็จะมาเด็ดอีก เป็นครั้งที่3จะเด็ดไปเรื่อยๆจนดูเขาว่าประมาณว่าพุ่มเขาใหญ่ๆมากนะเพราะว่าเขาอยู่ในกระถางนะคะนี่แม่เพลินไม่ได้ลงดินนะ ขี้เกียจเอาไปลงดินถ้าลงดินเดี๋ยวเราดูแลเขาไม่ทั่วถึงนะเดี๋ยวเขาตาย จะปลูกเอาไว้ดูเล่นเผื่อใครกิน ก็เดี๋ยวแม่เพลินจะรอให้ยอดเนี้ยค่ะเขาแก่ แล้วก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวแม่เพลินก็จะเด็ด เป็นครั้งที่3เขาก็จะเป็นชั้น ดูเอาขนาดที่เราพอใจนะสักสี่ห้าครั้งนะในการเด็ดอ่ะแล้วเราก็พอแล้วก็เลี้ยงเขาอยู่ในนี้ให้เป็นพุ่มอยู่ในนี้เพราะว่า เราไม่ได้เอาไปไหนนะคะเราไม่ได้เอาไปเก็บใบขายเราไม่ได้ทำธุรกิจเราปลูกไว้ดูเฉยๆเนี่ย สวยๆ เผื่อเวลาวันไหนอยากจะคึ้มๆเอาไปชุบแป้งทอดก็ได้นะลองดูว่าอร่อยไหม ใบใหญ่อยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวแม่เพลินจะลองว่างๆก็ลองไปชุบแป้งทอดดู ไม่รู้ใบมันเขาจะขมไหมนะ ยังไม่เคยกินเหมือนกัน นี่แล้วข้างๆนี้ค่ะเป็นมะละกอ นี่เป็นมะละกอ นี่เป็นมะละกอที่แม่เพลินปลูกจาก เมล็ดของต้นที่บ้านนะคะที่ว่าแม่เพลินเคยทำคลิปลงอ่ะต้นนี้แม่เพลินตัดรากนะแม่เพลินบอกว่าจะปลูกเป็นมะละกอต้นเตี้ยนี่จะสูงกว่าแม่เพลินแล้ว ไม่รู้เตี้ยไม่เตี้ย นี่สูงกว่าแม่เพลินแล้ว ส่วนตัวนี้แม่เพลินไม่ได้เด็ดรากแก้วเขาวันนั้น ตอนที่ปลูกใหม่ๆอ่ะตอนนั้นอ่ะต้นนี้เล็กนะคะเนี่ยตอนนี้ใหญ่กว่าตั้งเยอะแต่ตอนนี้ก็โตไล่กันแล้วนะทันๆกันแล้วนะเนี่ย ตอนนี้แม่เพลินเพาะ กล้ามะละกอ แขกดำไว้แล้ว แม่เพลินปลูกกันก่อนสี่หลุมสี่ต้นกะว่าให้งอกถ้างอกก็สี่ต้นก็จะได้ไปปลูก ก็งอกมา2ต้นค่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปลูกเพิ่ม ต่อไปแม่เพลินก็จะได้เรียกถูกนะว่านี่แม่เพลินปลูกแขกดำนะแต่ตอนนี้ไม่รู้เรียกพันธุ์อะไร จำได้ว่าของที่บ้านกินวันนั้นเอาเมล็ดมาปลูกนะ แล้วแม่เพลินปลูกอยู่ในลังโฟมนะคะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆมารอลุ้นว่าแม่เพลินปลูกในลังโฟมเนี่ยจะได้กินลูกไหม ได้กินแน่นอน เพราะว่าที่แม่เพลินปลูกในลังโฟมเนี่ยคือ เวลาหน้าน้ำท่วมค่ะบ้านแม่เพลินน้ำจะแฉะมากทีนี้มะละกอก็ไม่ชอบน้ำนะ แม่เพลินก็ตัดปัญหาลองปลูกอยู่ในลังโฟมดู ถึงเราจะปลูกอยู่ในลังโฟมนะคะ ถ้าเราบำรุงดีๆนะ เรารดน้ำใส่ปุ๋ยดีๆนะ รับรองก็ได้กินเหมือนกันค่ะเนี่ย เดี๋ยวพอเขาโตเราก็เพิ่มดินให้เขาเรื่อยๆ เพิ่มความสมบูรณ์ มีเศษอาหาร มีอะไรก็มาใส่ให้เขา มีหญ้ามาใส่ให้เขาเนี่ย เขาก็จะโตค่ะเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่เพลินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ